คุณจะถ่ายอะไรเยอะแยะคุณพิเชษไกรทองฟุต ผมถามคุณนิดนึง
ลีลาเยอะไอ้เก่งนี่นั่ง
เฮ้ยผมต้องเปิด Google Map
อุ้ยใส่เสื้อไหนดูนี่ใส่เสื้ออะไร Evolution
Evolution ดิไปงาน RalliArt คุณ
วันนี้ครับเรากำลังจะไปงาน เขาเรียกว่าอะไรนะ RalliArt Comeback ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
มีผู้หญิงในรถด้วย
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวาไปยังถนนรามอินทรา
นี่ไง
ดู RalliArt ตัวจริง ไปเลย ที วี ที
ไปไม่ถูกนะไอ้คันนู้นคงเปิดแมปแล้วล่ะ
ทีมปาสตูดิโอเออไปไปไม่ถูกเดี๋ยวตามไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรเด็ด ๆ หรือเปล่า
มันไปมันไปซ้ายไปขวาวะ
นี่ครับ
นี่
เฮ้ย
สวัสดีครับผม
พวกซีไม่
นี่
สวัสดีครับ
ถึงไง
ทำไม
สุดยอดเลยครับพี่
อืมเขาก็ไม่มีใช้กู วันนี้เรามางาน RalliArt นี่เรามาเจอ
ครับผม
พี่เอ็มพี่เอ็ม
อ่า
วันนี้เห็นเขาบอกว่า
รอบเดียวกันมั้งเราคุณผมอ่ะน่าจะรอบเดียวกันนะมั้งเออเอออันนี้คุยเรื่องส่วนตัว
น่าจะรอบเดียวกันครับพี่ ฮะ
สมมติว่าถ้ามีงานเขานัดคุณกี่โมงที่นี่
ครับ วันนี้เขานัดผมบ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่ง
อ่า
ครับ
คุณจะออกจากบ้านกี่โมงครับ
ผมออกจากบ้านสักสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงกลับถึงนี่กี่โมง
อ่า
ถึงสักบ่ายโมง
ถ้าเป็นทีมผม
อ่า
ถ้าคณะบ่ายสองพวกผมต้องนัดเก้าโมงไอ้นี่สายไอ้นี่
ครับ
<laughs>
สายต่อกูอีกทีไอ้นี่สายต่อ
เออ
มันจะพอดีไหม
อ๋อ
เที่ยงที่เรานัดกันไว้วันนี้มา RalliArt นะครับก็มียูทูบเบอร์
อ่า
ฮะ
มากันทั่วฟ้าเมืองไทย
ชื่อดังหลายๆคน
ดังๆนะน้องนเนสอะไรก็มากันหมดนะ
ใช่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 
แล้วก็มามาถ่ายเปิดเพราะตำนานกำลังจะกลับมา
ใช่แล้วครับ
RalliArt หลังจากห่างหายไปนานเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามข้อมูลข่าวสารข่าวสารของ
อ่า
RalliArt ในวันนี้
อ่า
ที่ช่องนี่ เอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์ด้วย
ช่องเราด้วยดี
ช่องเขาก่อนสิเรามาสัมภาษณ์เขา
อ่า เอาเหรอ
เฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ยเพราะคนเขาดูช่องเราอยู่
ใช่ เอาเหรอ
แล้วเราก็ดูเสร็จปั๊บแล้วก็ไปช่องนี้
อ๋อโอเค เข้าใจผิดเอาคัดเอาใหม่
อ่ะไม่ต้องคัด
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูข้างใน
ดีไป ดูข้างในดูข้างใน
เยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงยกมืออีกแล้ว
เยี่ยมจริงๆยกมือแล้ว
นี่มาแล้วนี่มาแล้ว
มาแล้ว ทางนี้ เอาโถ
เอาทางนี้เหรอ
นี่เออ
ครับครับเอาเอานิดหนึ่งครับหมอครับเอานิดหนึ่งครับหมอครับ
สวัสดีครับ
เราเปิดทำไมอ่ะนี่ถ้าปิดอย่างเงี้ยเราก็เล่นอย่างนี้ได้ก่อนเนี่ยโอ้โห
เออ อาชีพเก่า โอ้โห
สามคันที่เห็นนี่มีมีไทรทัน
ไพรตัน
อืมมีแล้วก็มีปาเจโร่
แล้วก็ปาเจโร่ อืม
ปลุกวิญญาณจิตวิญญาณแห่งชัยชนะเริ่มไปที่คันนี้ไทรทันเราเนี่ยนะโชคดีอย่างหนึ่งใครที่ติดตามพวกเราผ่านทาง X Auto Sport ผ่านทาง
อ่า
Street Doc
สี่ด็อก
เราเนี่ยจะคลุกคลีวนเวียนอยู่กับ Mitsubishi Motor ประเทศไทยเสมอบ่อยมาก
ใช่ บ่อยมาก
เวอร์ชันก่อนหน้านี้เป็นอะไร ลักกิจ Edition ศิลปินนี่เขาชื่อลักกิจ
ใช่ถือเป็นระดับโลก
นี่เขาสเก็ต ออกมาปุ๊บ
สวยมาก
สวยอยู่แล้วเราเอาไปทำให้สวยกว่าเดิมอีก
อืม อืมอันนั้นโหดจริง
โอ้โหโหลเตี้ยยางโต เท่เลย มาดูคันนี้ครับ
<laughs> หล่อเลย
รถเนี่ยผมว่าทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ทายปัญหาความสามารถของคุณพิเชษฐ์ไกรทองผู้ที่เป็นพิธีกรดาวรุ่งพุ่งปิดปิดปิดตอนนี้
ครับ
ปลุกวิญญาณจิตวิญญาณแห่งชัยชนะ RALLIART ในสารระบบความคิดของคุณพิเชษฐ์ไกรทองคืออะไรครับ
หนึ่งเลยคือมีความทนทาน
ครับ
แล้วก็แบบความเร็ว
อืม
แล้วก็เกี่ยวกับพวกแรลลี่ทั้งหมดที่วิ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยถ้าถามความคิดผมนะ
อืม อืม
ถูกต้องนะฮะ
ไม่น่าถาม RalliArt ทุกคนคุ้นหูกันอยู่แล้วสำหรับสายมอเตอร์สปอร์ตสายแต่งรถถูกไหม
ใช่ อืม
มันเกิดขึ้นมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ มันคือชื่อทีมโรงงานของ Mitsubishi Motor
อ๋อ
จำเก่งดิ
เออ เก่งเลย
<coughs> นอกจากโบชัวก็มีสคริปต์อยู่ข้างใน
<laughs> โอ้โห
มีทั้งทางเรียบทางฝนแต่แน่นอนคนจะจำ
อ๋อ
Mitsubishi ในภาพของทางฝน
ใช่ครับใช่ เขาดังมาก
ถูกไหม Mitsubishi Motor ประเทศไทยเข้ามาในประเทศไทยเมื่อกว่า หกสิบ ปี
อืม
รถรุ่นแรกนี่เขาเรียกว่ารุ่นอะไร
จะรู้ไหมเนี่ย
Leo
ลีโอ
เป็นรถสามล้อ
อ๋อเหรอ
มาคู่กับ Mitsubishi Colt
อ๋ออ่ะ
นี่ความรู้คุณต้องมี
โค้รู้โค้รู้
คุณต้องศึกษามา ผู้บริหารมิตซูดูอยู่นี่ยิ้มละทำไมโก้เก่งจังเลยตอนแรกอะไม่ได้ชื่อ
<laughs>
RalliArt หรอก ตอนแรกก็ใช้ชื่อว่า
อ่า
Mitsubishi Motor นะครับ
ครับ
คือตัวย่อคือ เอ็ม เอ็ม เอส พี
อืม
Mitsubishi Motor Motor Sport
อ๋อฮะมอเตอร์สปอร์ต
อ่าแล้วก็ตอนหลังเนี่ยก็มาเปลี่ยนเป็น RalliArt มี RalliArt ประจำอยู่บนโลกนี้ใน ยี่สิบ ประเทศ แน่นอนสิ่งที่ดังที่สุดก็คือ Mitsubishi ยุโรปก็จะเป็นรถที่เป็น World Rally Car
อืม
โด่งดังมาก เราเคยเล่าไปแล้วเนาะ
การแล้ว อ่าใช่นานแล้ว
ใน Street Doc ด้านล่างนะครับ
ใช่
แล้วก็มาดังกันจริงๆใน Mitsubishi Lancer Evolution นะครับ
Evolution
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ
อืม
RalliArt ก็หายไป
ครับ
วันนี้ RalliArt กลับมาอีกครั้ง
อืม comeback
อ่ากลับมาอีกครั้งในประเทศไทยเป็นที่แรก คือบอกว่า
ไม่ธรรมดา
Ralliart นอกจากประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็น product ที่เกี่ยวกับรถที่มีขายในประเทศไทย เริ่มมาที่คันนี้
อ่า
เราคงเห็นอยู่แล้วล่ะ มันก็เป็นรถกระบะ
ไททันน่ะ
อ่ารถกระบะ cab ละ สิ่งหนึ่งที่สะดุดตา
นี่ ลายสติกเกอร์
นี่คือ unique สุดๆเลยนะ
อืม
นี่คือ unique มากนะ คือถ้าคนเล่นมอเตอร์สปอร์ตเห็นลายเนี่ยปั๊บรู้เลยว่า RalliArt
โคตรเท่
อ่าแล้วก็สองคือรูปลักษณ์ออกมาคือมีบางเรียกศัพท์ศัพท์ไทยง่ายๆบังโคลน
บางโคน อ่า บ้านเราผมเรียกบางโคน
ถ้าคุณอยู่ในตลาดการประมูลเนี่ย
อ่า
Yahoo Auction เนี่ย
อ่า
มือสองนะไม่ต่ำแปดพัน
อืม เฮ้ย ถามจริง
เบิกใหม่เป็นหมื่น
อะไร อะไร เอาไหมประแจไหมเบอร์สิบไหม
แล้วก็มีการให้สีคือสีขาวหลังคาดำ คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า Mitsubishi มันมี ดี เอ็น เอ อ่ะ
อืม
ของการแข่งขันอยู่ในรถอยู่แล้ว เมื่อก่อน Mitsubishi ในการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตในรูปแบบของแรลลี่
อืม
ครองตลาดเลยครองตลาดไม่มีใครล้มเขาได้
อืม นี่ แล้วก็มีหน้าตรงนี้วะ
มีโอ้ยสวยว่ะนี่นี่นี่อันนี้ดี
เท่เลยอะ
อันนี้ดีเลย
สวย
ไม่มันฝังไปในเนื้องานเว้ย
อะโฉ เออเนี่ยป้ายอย่างนี้ก็ยังดี ได้ด้วยได้ด้วย
เขาว่าตำนานกำลังจะกลับมาที่พวกเราโพสต์กันในสื่อโซเชียลนะ
ฮะ
ผมว่านี่แหละคือตัวตนที่ชัดเจนที่สุดของ
สวยเลยอ่ะ
Mitsubishi Motor
อืม
เครื่องยนต์สมรรถนะอะไรอื่นๆเนี่ยเหมือนตัวปกติที่ขายอยู่ในบ้านเราอยู่แล้วนะครับ
อืม บ้านเราทั่วไป
แต่สิ่งหนึ่งที่มีชุดแต่งขึ้นมา เราคือคนไทยไม่ได้เป็นคนคิดนะครับ part ทั้งหมด สติ๊กเกอร์ดีไซน์ต่างๆ detailing เนี่ย ออกแบบมาโดย Mitsubishi Motor Japan มันให้มนต์เสน่ห์ความขลังแบบบอกไม่ถูกอ่ะ จะมีรถสักกี่ยี่ห้อ
อืม
ที่ใส่บังโคลนสีแดง
แล้วเท่อะ
แล้วดูดีอ่ะ
เออ
ด้านในมีอะไรที่เป็น RalliArt เพิ่มไหมอ๋อมีพรมโอ้ยพรมสวยจัด
นี่ไงมีพรม เฮ้ยโอ้โห
อันนี้ดีมาก
เฮ้ย สามสามคันมีเลย มึงใส่ข้างหลังไว้ก่อน นี่แหละ
ในวันนี้ที่กูเอาสูตรมาก็เพราะอย่างนี้แหละ
เออ ผมสวยมาก
มิซูต้องรู้จักกูล่ะ
โอ้โห
เพจอื่นเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอวะทำอะไรกันอะ
จะเอากลับบ้านแล้วครับ
เช้าเช้ากลับบ้านครับนะฮะ
ร้อนร้อนเหรอ ครับอ๋อนี่คืออีกอีกขั้นหนึ่งการรีวิวเหรอ
ใช่ครับครับมัน
ใช่ครับ
วันนี้ด้วยความที่เราเป็นคอนเทนต์รถมือใหม่
ครับ
ครับ
เราก็เลยจะแอบไปเสือกดูว่าเพจอื่นเขาทำกันยังไง
ครับ
ครับ
มึงทำกันอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
กูทำแบบอย่างเดิม
จะบอกอย่างนี้ นี่คือ ผมว่าเขาช่างคิดนะ RalliArt เนี่ย แบรนด์นี้เนี่ย เป็นพรมลักษณะนี้มาตลอดนะครับ
เฮ้ยมันพรีเมียมมากเลยว่ะโก้
นี่คือ worldwide แล้วนะครับ
อ๋อเหรอ
ผมใช้คำพูดนี้ คุณจำที่เราไปขับ Lancer Evolution สิบ ของ Porsche ได้ไหม
จำได้จำได้จำได้ใช่
ก็นี่ ก็คือแบบนี้ รถของ Art Auto Collectible ก็แบบแบบนี้
ก็แบบนี้
มาดูด้านท้ายกัน
อืมนี่
RalliArt ครับท่าน
ใช่
บ่ธรรมดาครับท่าน
โอ้โห
เฮ้ย นี่ผมยิ้มนะ
เออ
คือมันต้องอย่างนี้คันนี้เป็น cab นะครับ ไปดูสี่ประตูกัน โดดเด่นด้วยลวดลายเหมือนเดิม แน่นอนโดดเด่นด้วยบังโคลนที่สะดุดตาที่สุดเลยนะบังโคลนกับ
สีแดงมาเลยอ่ะ
สติกเกอร์
อืม
ตรงนี้นะครับ มือเปิดดำเพิ่มความสปอร์ต
อืม
ถ้าเป็น Lancer Evolution ถ้ามือเปิดดำ
อ่า
มันคือ Lancer Evolution อาร์ เอส
อ๋อ
คือซื้อไปเพื่อแข่ง
อันนี้หายากเลยใช่ไหม
นี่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 ก็ก็เอาเอา
อันนี้
ดี เอ็น เอ ตรงนั้นมาเป็นรถแข่ง
แล้วก็ กระจกข้างด้วยใช่ไหม
อ่ากระจกข้างกระดำเพราะมันไม่
อ่า
มันไม่จะคุณเอาไปแข่งอ่ะ
เออใช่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 
เออ ด้านในก็มีพรมเหมือนกัน
มีพรมเหมือนกัน
อ่าผมว่าใกล้เคียงกันละสองคัน ไปดูไฮไลท์หนึ่งคัน คนจะไปจำภาพมิตซูบิชิ
อ่าฮะ
แต่จริงๆอ่ะปาเจโร่เข้าการแข่งขันด้วยปาเจโร่ก็มี Evolution เหมือนกันตัวที่เป็นแบบเหมือนเหมือนใส่ชุดเกราะเลยอ่ะ
โอ้หนาหนาเลยใช่ไหม
อารมณ์เหมือนเหมือนคุณขับ Evo อ่ะแต่เป็นตัวที่หนาๆใหญ่ๆ
อืมอืม
ช่วงสั้น
อ่า
นี่ก็คือปาเจโร่อีกหนึ่งคันมามันแน่นอน
อืม
มากับ mud flap บังโคลนอ่ะ
บางโคน
มีสติกเกอร์ขึ้นมานะครับ
เฮ้ยแม่งเท่ว่ะ
มันนำสายตาด้วยชิ้นนี้กับชิ้นนี้
อ๋อเออว่ะ
ผมเรียกว่าปีกนะธรรมดามันจะเป็นชิ้นเดียว
อืม
มันจะไม่มีอย่างนี้
อ่า
ชิ้นนี้สวยว่ะนี่นี่ดูความละเอียด
โอ้โห รายละเอียดแบบดีมากอ่ะ
นี่งานญี่ปุ่นเลย มัน
เป็นรถแรลลี่เลยนะ
ใช่มุมข้างนี้นะ snorkel ขึ้นนะ
เออ
นึกออกปะ
เออ
snorkel ขึ้นยางเป็น all terrain นะ
อ่า
ดอกโหดๆหน่อยนะ
ใช่ใช่
นี่คือจุดเริ่มต้นของคำว่าตำนานกำลังกลับมาครับพี่เชษฐ์
อืม
วันนี้ท่านผู้ชมอาจจะดูพูดกันตามเนื้อผ้าตามจริง
อืม
เฮ้ย พี่โก้พี่เชษฐ์ครับ ผมดูอยู่ก็คือรถ standard
ใช่
ใส่ part แปะสติกเกอร์
อืม
ใส่บังโคลนเข้าไป ก็บอกก็เป็น RalliArt ได้เหรอครับ แต่ท่านลองมองให้มุมกว้าง นี่คือการกลับมา ที่เหมาะกับคำว่าตำนานกำลังจะกลับมา นี่คือจุดเริ่มต้น
ใช่ครับ มันคือจุดเริ่มต้นทั้งหมด
แล้วท่านผู้ชมดูใน Motor Expo ที่กำลังจะถึง
อ่า
จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ผมย้ำอีกครั้งประเทศไทยได้เกียรติอันสูงสุด เปิดตัวคำว่า RalliArt ที่แรกในโลก แล้วมันจะตามมาเรื่อยๆ
ใช่
แล้วยังมีรถที่เป็น Legend
อืม
ก็คือรถตำนาน
ตำนานของ RalliArt
เขาเอามาด้วยนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลย
ใช่ครับ
ซึ่งโหหาดูยากมาก แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากจะสัมผัสใกล้ๆแบบที่เราได้เจอ
ตัวจริง
แล้วมาดูว่าสิ่งที่โก้กับเชษพูดมันจริงหรือเปล่า ท่านไปดูที่งาน
ๆอ่า
Motor Expo ได้เลยครับ
ใช่ครับ
พบกับตัวจริงสัมผัสมือจับลิ้นเลีย
<laughs> ดูเหมือนอย่างที่เราดูหรือเปล่าลองดู
แล้วมันเท่จริงๆไหมไปดูกันเถอะครับ
ใช่
แล้วก็ถ้าใครชอบเก็บตำนาน
คุณต้องมีอ่ะ
คุณต้องมีแล้ววันนี้
คุณต้องมีอ่ะ
ก่อนที่เราจะข้ามไปห้องนู้น
ยังไม่จบนะยังไม่จบนะ
เวลาเรายังเหลือ
ยังเหลือ
ในการเชษเลยรถกูมีประแจเบอร์สิบ บางคนหน้าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะกันมึงเอาบางคนหลัง
รู้แล้วทำไง เดี๋ยวถอดทั้งหน้าหน้าขวาไปชิ้นหนึ่ง
อืม
อันนู้นหลังหน้าซ้ายสลับไงเขาก็จะไม่รู้ไงไม่รู้ไง
อ๋อเขาไม่รู้ หลังก็มีไดร้อน เปล่าไดร้อน ลอกสติ๊กเกอร์ออกด้วย
ทำไมติดสามเอ็มไว้อย่างเงี้ย
ค่อยๆซาะค่อยๆซาะ ค่อยๆซาะ
เอาติ๊กเกอร์ดีกว่าง่ายดี
มันตลกอ่ะ เหมือนมึงตลกอ่ะ เช่นก่อนจะดูรถนี่มึงดูประวัติก่อนนี่นี่
นี่
ก็มีตั้งแต่หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสามนะ
แปดเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าเก้าสองพันสองพันเจ็ดสองพันเก้า
สองพันเก้า
นะครับ
นี่ก็เป็นภาพที่น่าประทับใจ นี่คือสิงห์ทะเลทรายของจริงอ่ะหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้าปาเจโร่นะครับคว้าชัยชนะประเภท
นี่
ครั้งแรกในประเภท
โอ
overall นะครับ
โอเวอร์ออล
ก็ถือว่าสุดยอดมาก แล้วเป็นครั้งแรกของบริษัทรถสัญชาติญี่ปุ่นด้วย
อืม
เขาแค่บอร์ดมาโชว์เราแค่นี้
นี่ไงครับ รถคันจริงอยู่นี่ครับ
นี่
คันไหน
ก็คือคันนี้ครับ
ไหน
ไหน
นี่
เฮ้ย
หนึ่งแปดเก้า
ก็คือคันนี้
โอ้โห คันนี้คือวิ่งในปารีสดักก้านะ <laughs> ดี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  ดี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 
เขาห้ามจับ เขาห้ามจับ
เขาไม่มีสติกเกอร์เขาเอาเน้นวาดอะด้วย
เฮ้ยถามจริง
คุณคิดปะนี่นี่นี่ มันจะไม่ใช่กระจกนะครับ
เป็นพลาสติก
มันจะเป็นพลาสติก
ว่า
เป็นอะคริลิก
อ่าฮะ
โคตรขลังอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะผมสังเกตกระจกข้างขวาน่าจะหายไปเลยนะกระจกข้างอะ
กระจก กระจกขวาไม่หาย คุณดูในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า คุณดูคอนโซลเนี่ย
คาร์บอน
คาร์บอน
น่าจะเป็นลายแรกที่เป็นสีเหลืองใช่ป่ะ
เป็น Kevlar เป็น Kevlar ภายในสิ่งหนึ่งที่มี delay วางอยู่ข้างบนเนี่ยคืออะไรรู้ป่ะเกิดปัญหาเสียเนี่ย
อืม
คนขับและ Navigator จะต้องซ่อมรถได้นะครับ คือถ้าเกิดปัญหาการทะเลทรายช่วงล่างเลยเขาจะมีอะไรไปเซตหนึ่ง
อืม
อยู่ข้างหลัง หรือวิธีแก้ไขอะไรต่างๆนักแข่งกับ
อืม อืม
Navigator ต้องซ้อมนะ
อืม
เปลี่ยนยาง
อืม
ปีกนกหัก
อืม
ถ้าเกิดเหตุการณ์ฟิลอะไรใช้แทนตัวไหนไปยังไง ต้องมีความรู้เรื่องรถเบื้องต้นด้วย
คือต้องเป็นช่างในตัวเองด้วย
ในระดับหนึ่งในระดับหนึ่งในระดับหนึ่งนะครับ
ในระดับหนึ่งเลย นี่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 คุณดูซุ้มเป็นคาร์บอนหมดเลย
นี่เก่ายันยางนะยางปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก
เฮ้ยถามจริง
ก็นี่ไง
โอ้โหนี่วินเทจยันยันยัน
ลึกยันยางอ่ะ นี่มาจาก museum ที่นู่นนะฮะ
ลึก เออ
นี่มาจาก museum ที่นู่น สมละที่เป็น
ตำนาน
อ่าแชมป์ เพราะด้วยความที่ไม่มีอะไรไง simply สุดๆ เหมือนที่เขาบอกว่าอึก อึดถึกทน
อึกถึกทน
แล้ว เร็ว
เร็วด้วย
นั่นคือ RalliArt ไง
ใช่
ก่อตั้งขึ้นมาแล้วเป็นแชมป์ overall น่าภูมิใจมากนะครับ ใครที่มีปาเจโร่รุ่นนี้อยู่
ใช่ใช่
เมืองไทยมีนะ แต่อาจจะเป็น long wheelbase
อ๋อ
อ่าจะเป็น
ฮะไม่ใช่แบบนี้ เลย
short wheelbase มีแต่จะอยู่ในหน่วยงานราชการในประเทศไทย
อืม
ผมว่ามี
มี
ถ้ามีอยู่ในครอบครอง แคปหน้าจอซะตอนนี้
ใช่
แล้วเดินทางไปร้านสติกเกอร์ซะ
แล้วก็ <laughs> แล้วเอาแบบนี้เลยครับ ไปไหน
เสร็จแล้วไง
ไปดูก่อน เดี๋ยวไปดูอีกอีกสองคันเขามาเอาเอามาจากญี่ปุ่นเลย
เสร็จแล้วนะไปเลย เออ
ไปเลยเหรอ
เออ ไปเลยตอนนี้ไม่กล้าเข้าจริงๆขนลุกเลยว่ะ
เข้ามาเถอะ
เหมือนเจอตำนานของจริงว่ะ
โอ้โห
ท่านผู้ชมครับ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด
ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ มิตซูบิชิส่งโคลกาแลนแล้วก็แลนเซอร์เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ ในปี
เออ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ก็คือช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ
เข้าทางทั้งวันเนี่ย
ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็จะส่งมิตซูบิชิกล่องไม้ขีดนะครับ Lancer อี
กว่าจะจบ
เอ็กซ์ สองพัน Stallion นะครับ Stallion ก็จะเป็นรถสปอร์ตสองประตูนะครับ
เชื่อเถอะนะเจอแรลลี่ ยาว
อะไรครับ
มองกล้อง
ครับมองกล้อง
ทำโทษ เสียงดัง นี่มาดูหางหลังก่อน ออกมาวันแรกคนที่เป็นสาวกเลนเซอร์ผมออกแบบอะไรวะ เท่าที่ผมศึกษามาคือสร้างแรงกดได้ดีกว่า
อืมว่า
สิ่งหนึ่งที่แปลกอย่างหนึ่งคืออะไรป่ะทำไมถึงได้เลนเซอร์เพราะไฟท้ายมันไม่ใช่ Evo มันคือไฟท้ายเลนเซอร์สี่เหลี่ยมเลยนะครับถ้าเปรียบเทียบชั้นก็เป็น Evolution เจ็ด แปด นะครับ
อืม
คันนี้เป็น spare สามซึ่งจะมาถึงคันนี้ยากมาก
แค่สาม
เพราะส่วนใหญ่ spare หนึ่งหนักหนาแค่ไหนทีม service เขาก็ต้องซ่อมครับ
ซ่อมให้ถึงที่สุด
อ่าเขาต้องซ่อม นะครับ
นี่เท่ากับว่าคันนี้ก็คือรถใหม่เลยใช่ไหมกู้
คันนี้คือรถที่สภาพไม่ก็ไม่ได้บอกว่าไม่ไม่เคยวิ่ง เคยวิ่ง แต่ถือว่าเป็นสภาพที่ยัง
อืม
อาจจะไว้ถ่ายโฆษณา
เนียบที่สุดที่มีอยู่นะตอนนี้อ่า
อืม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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถามจริงว่ามันใส่ด้วยกันได้ไหม
คู่นี้แสนกว่านะ
ใช่เหรอ
ใส่ได้
อ่ะแสนกว่ารออะไรอ่ะ
สหาย วันนี้ผมพาทุกท่านมาพบกับตัวจริง
ตัวจริงเลย
ของ Lancer
ไอ้นี่อะไร
ดับเบิลยู อาร์ ซี กันแล้วนะ
โก้โก้โก้
อะไรอะไรอะไร
อันนี้อันเนี้ยเขาไม่รู้หรอก
แล้วเราเคลมเลยนะเว้ย
พี่ครับ อันนี้จะขโมยของครับ
โอ้โห
อันนี้มันจะขโมยโลโก้ข้างหน้าครับ
คดีพลิกโอ้โห
นี่เรื่องจริงเลยนะครับ ผมห้ามมาแล้วนะครับ มันไม่ฟังเลยครับ มึงทำกับรถระดับตำนานแชมป์สามสิบสี่สนามได้ยังไงวะ
เอาไปให้มึงไง
ไม่เอา นี่คือครั้งแรกในชีวิตผมกันนะ ที่ได้เห็นนะครับ
อ่าฮะใช่ใช่
คงไม่ได้เห็นกันง่ายๆสำหรับ
อ่าฮะ
ครับครับ
อ๋อ
ชูจังเลยตั้งแต่ฮอนั้นละ ได้อีกหนึ่งคัน
ใช่
คันนี้น่าสนใจมาก
อืม
ไม่อยู่ในสายมอเตอร์สปอร์ต
เหรอ
แต่เป็นย้อนกลับไปยุค หกสิบ ปีที่แล้ว เป็นรถรุ่นแรกของ Mitsubishi ที่นำเข้ามาขายในประเทศไทย
ว่าทำไม
รุ่นแรกของมิตซูไม่ว่าได้ไง
โอ้
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
ลีโอ
Mitsubishi Leo และนี่คือ หกสิบ ปี ย้อนเวลากลับไปกับ Mitsubishi Leo กลับ
นี่
คนสมัยนั้นจะเอาอะไรมากก็เป็นตัวเล็กๆกัน
อือฮึ
ก็จะขับรถไซส์เนี่ยแหละครับ
ครับ
ก็เป็นรถที่เรียกได้ว่าเป็นขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
อืม
ก็วางของวางของซึ่งในต่างประเทศนี่ก็จะนิยมในประเทศญี่ปุ่นต้นทางก็จะเป็นรถแบบนี้
อืม อืม
ยุคนั้นไม่ต้องถามว่ามี air condition ไหม ไม่มี
โอ้เหรอ
ก็จะไปในเรื่องของกระจกหูช้างกระจกข้างที่เปิดรับลมโต้ลม
อ่า อ่า
ซึ่งอากาศในสมัยนั้นก็คงไม่ร้อนอบอ้าวเหมือนในสมัยนี้
ใช่ครับ
พาท่านรู้จักกันนะครับ อันนี้สนุกสนานกันไปให้มีสีสัน
เออ ใช่ ถูกต้อง
คนสมัยโบราณก็เป็นอย่างนี้แหละ รถก็เป็นประมาณแบบนี้นะครับ
ครับ
ใครที่มีอยู่ผมเชื่อว่ายังจอดอยู่ตามบ้านเรือนอ่ะเยอะผมว่ามีผมว่ามี
อืม น่าจะมีนะ มีมีมี มี
ไปดูครับว่ามันใช่ไหม
ใช่
ถ้าใช่ยกหูหาเราอย่าหามิซู
ฮะ ใช่ฮะ
เราจะเอารถทำแล้วส่งไปให้มิซูอีกที
ติดต่อทางเพจเราได้เลย <laughs> inbox มาด่วนเลยครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้วันนี้พาท่านมารู้จักกับ RALLIART ในรูปโฉมของ Triton ทั้งเป็น cab แล้วก็เป็นสี่ประตู
ครับ
แล้วก็ปาเจโรรุ่นใหม่
ใช่ อ่า
RalliArt Edition สามรุ่นที่เราพารู้จัก
อ่า
แล้วก็ต้องขอบคุณ Mitsubishi Motor ประเทศไทยที่พาตำนาน
กลับมา
สาม legend กลับมาคือ Leo
ฮะ
ปาเจโรปารีดากานะครับเป็นแชมเปี้ยน
ครับ ใช่
แล้วก็ Mitsubishi Lancer ดับเบิลยู
แลนเซอร์
อาร์ ซี ศูนย์ห้า
อืม
ฝากท่านผู้ชมมานิดนึงที่เราดู Street Doc ท่านอยากเห็นรถแบบนี้ทั้งหมด
อืม
ท่านไปที่งาน Motor Expo
ครับ
ท่านจะได้เห็นแบบที่ผมเห็นแบบใกล้ชิดแบบนี้
ตัวเป็น
ตัวเป็นๆนะครับ ฝากไว้นิดนึง ตำนานกำลังจะกลับมา นี่คือปฐมฤกษ์เบิกขึ้นมาแล้ว
ๆ จุดเริ่มต้น
เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอะไรจากผู้บริหารเราจะมาแอบพิมพ์แอบโม้แอบเมาส์แอบมอยกัน
<laughs> ในเพจเราเลย
นะอะไรฮะ อะไรครับ อะไรครับ
เออขโมยทุกป้ายฮะบอกเลย เหลืออีกห้านาที
ห้าทีครับ มันก็จะเป็นตามคิว ตามคิวไปขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามพบกันใหม่ครั้งหน้า
<laughs> ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ชูตลอดเลย
เออ
จับเวลาก็ไม่เคยตรงจริง
ฮะไม่
ๆ เหลือแปด
ไม่ได้จับหรอก ไม่เหลือแปดเหรอ
เหลือแปดแต่เขาชูห้าอันนี้ไม่ถูกต้องเนี่ยเขาเขาเขามีปัญหากับเราแล้ว
ไม่ถูก ไม่ถูกต้องต้องบอก ไม่ได้แล้ว น่าจะมีปัญหา
ใช่